องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดลพบุรี ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ ท่านจะได้รับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ ใบที่ 1 เลือกสมาชิกสภาอบจ.อีกใบหนึ่งเลือกนายกอบจ.อย่าลืมวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ไปใช้สิทธิ์ไปใช้เสียง เข้าคูหากาคนที่ใช่ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น โปรดออกไปใช้สิทธิ์ของท่าน โดยพร้อมเพรียงกัน สร้างสรรค์ประเทศไทย ชาวลพบุรี พร้อมใจไปเลือกตั้ง
คือคำตอบประเทศไทย
โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดโครงการเดินทางไกลเข้าค่ายลูกเสือยุวกาชาดสำหรับลูกเสือยุวกาชาดระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อเป็นการฝึกระเบียบวินัย การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รู้จักรับผิดชอบและอดทน ฝึกให้เด็กกล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าทำ กล้าพูด ผ่านการเรียนรู้กิจกรรมฐานทั้งหมด 4 ฐานค่ะ เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา นางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะผู้บังคับบัญชากองลูกเสือยุวกาชาดโรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการเดินทางไกลเข้าค่ายลูกเสือยุวกาชาดประจำปีการศึกษา 2567 ค่ะโดยมีคณะผู้บังคับบัญชาลูกเสือ พร้อมด้วยลูกเสือยุวกาชาดในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะ โดยนางสาวเหมือนฝันวงเดชกล่าวว่า หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 กำหนดให้ผู้เรียนได้เรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนไว้ 3 กิจกรรมคือ กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม และกิจกรรมตามความถนัดและความสนใจ กิจกรรมลูกเสือยุวกาชาดเป็นกิจกรรมหนึ่งในกลุ่มกิจกรรมเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม และตามข้อบังคับคณะลูกเสือแห่งชาติ ว่าด้วยการปกครองหลักสูตรและวิชาพิเศษลูกเสือ พุทธศักราช 2509 ได้เขียนไว้ในข้อ 273 ว่า การเดินทางไกลให้ผู้กำกับกลุ่มหรือผู้กำกับลูกเสือยุวกาชาดนำลูกเสือยุวกาชาดไปฝึกเดินทางไกลในปีหนึ่งไม่น้อยกว่า1ครั้ง ซึ่งกิจกรรมการเดินทางไกลมีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกให้ลูกเสือยุวกาชาดมีความอดทน อยู่ในระเบียบวินัย รู้จักช่วยเหลือตัวเอง รู้จักอยู่และทำงานร่วมกับผู้อื่น กิจกรรมลูกเสือยุวกาชาดเป็นกระบวนการพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้เป็นพลเมืองดีมีคุณภาพ มีความแข็งแรง อดทน มีระเบียบวินัย จงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันในระบบหมู่ ซึ่งจะนำไปสู่ความรับผิดชอบในสังคม ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากิจกรรมลูกเสือยุวกาชาดมีความสำคัญต่อผู้เรียนเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้จัดโครงการเข้าค่ายลูกเสือยุวกาชาดในครั้งนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดกิจกรรมตามฐาน ฝึกให้นักเรียนได้รับประสบการณ์จริง จากการเรียนรู้ร่วมกัน ฝึกให้นักเรียนมีระเบียบวินัย มีความสามัคคีในหมู่คณะ ให้นักเรียนรู้จักปรับตนเองให้เข้ากับสังคมและสิ่งแวดล้อมได้ ฝึกให้นักเรียนรู้จักรับผิดชอบ อดทน รอคอย เสียสละ และเพื่อฝึกให้นักเรียนมีความรักสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยได้มีกิจกรรมลอดซุ้มหัวเสือ กิจกรรมเดินทางไกล เพื่อไปเข้าฐานต่างๆ ที่ศูนย์เรียนรู้ก้าวตามพ่อสานต่อความดีวิถีพอเพียง ประจำตำบลบางขันหมาก โดยลูกเสือยุวกาชาดได้เข้าฐานการเรียนรู้ ซึ่งประกอบด้วย ฐานที่ 1 เตาเผาถ่านชีวมวล ฐานที่ 2 การเลี้ยงสัตว์ ฐานที่ 3 เกษตรครัวเรือน บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง และฐานที่ 4 นวัตกรรมรักโลกค่ะ โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน ซึ่งลูกเสือยุวกาชาดที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานจากการเข้าฐานต่างๆ โดยได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากคณะผู้บังคับบัญชากองลูกเสือยุวกาชาดคณะครูบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นอย่างดี ก่อนเดินทางกลับโรงเรียนด้วยความปลอดภัยค่ะ
กรรมบาให้ใจเบิกบานกิจกรรมสร้างงานและสร้างคนกิจกรรมค่ายลูกเสือเป็นสิ่งดี พวกเรานี้ร่วมใจให้เรื่องลา เรียนไปเรียนเล่น
แตนแตนแตนรถอีแตนวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปข้างหน้าแตนแตนไปข้างหน้าแตนแตนเอ้าแตนแตนแตนรถอีแตนวิ่งไปวิ่งมาเอ้าแตนแตนแตนรถอีแตนวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหัก
ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ